มันก็ถูกแล้วตำแหน่งแบ็คหรือตำแหน่งกองหลังเนี่ยมองไว้ก่อน พอบอลได้ปุ๊บหนูมองไว้แล้วเนี่ยหนูก็ต้องให้บอลเร็ว ส่งให้มิดฟิลด์ไปให้มิดฟิลด์เขาไปทำเกมไป หรือมิดฟิลด์ไม่ว่างหนูก็ให้ตัวบน ให้มิดฟิลด์ทางขวาหรือให้ปีกขวา ถ้าหนูซ้ายหนูก็ให้มิดฟิลด์ซ้ายหรือให้ปีกซ้ายซึ่งก็ถูกแล้ว ควรให้บอลเร็วถูกแล้ว แต่ถ้าสถานการณ์ที่โค้ชบอกหนูเนี่ย ทุกคนโดน mark หมดเลยมันให้ไม่ได้หนูก็ต้องแตะบอลไป พาบอลไปเอง แต่จังหวะที่พาบอลไปนั่นแหละเงยหน้ามองมองมองเพื่อพร้อมที่จะให้บอลแค่นั้นไม่ได้ก็ล็อกแล้วคืนเหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่สิ่งที่หนูทำมาถูกแล้วบอลมามอง แตะให้เร็ว และขยับตีตรงพื้นที่ที่บอลมันไปแค่นั้นเองนิดเดียว ไม่ถ้าบอลหนูเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตลอดไอ้มิดฟิลด์มันว่างอยู่ มันก็บอลก็ไม่ได้บุก นะส่งมาให้เขาไปง่ายๆ แล้วค่อยไป support ตำแหน่งที่บอลมันไป เขาก็มิดฟิลด์เขาทำเกมเอง ทำไมต้องไป support เผื่อ มิดฟิลด์มันไปไหนไม่ได้มันต้องคืนหนูมาถูกป่ะ จะได้เล่นบอลต่อ แบบนี้ถูกแล้ว นอกจากให้ใครไม่ได้ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปมองแล้วก็ทำเกมเหมือนที่โค้ชบอกทีแต่เกมอย่าเล่นเยอะนะสายตาเสียนะอย่าควรจะเล่นห่างๆเนี้ย สัก20 นาทีแค่ครึ่งชั่วโมงพอ อย่าเล่นเป็นชั่วโมง จะพักผ่อนนอนเยอะๆโอเคป่ะเดี๋ยวค่อยมาหาโค้ชใหม่ไปหนูไปยืดเลยไป